อืมอืมอืม
กันเอาไว้ว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังประชุมสมชเมื่อเช้า
อืมอืม
วันนี้ไปทุกเหล่า
ใช่
ไปทุกเหล่าพร้อมนายก
ครบ พร้อมรัฐมนรัฐมนตรีต่างประเทศปลัดมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครอง
เลขาสมช
ค่ะ
ครับ
ครบ
มียังไงบ้างฮะบรรยากาศการประชุม
เป็นยังไงบ้างคะพี่เล็กคะ
คือ คือสิ่งหนึ่งนะที่บอกได้เลยนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าหยุดยิง <laughs> ไม่มีใครกล้าพูดว่าหยุดยิง
อย่ายิงนะอะไรไม่มีใช่ไหม
เพราะว่าจากบทเรียนแม่ทัพกุ้งไว้เนี่ย
เออ ค่ะ
ถามว่าใครจะกล้ากล้าบอกว่าเฮ้ยเราทบทวนนิดนึงไม่มี
อืม เออเออเออไม่มีคำว่าทบทวนก็ไม่มีด้วยนะ
ไม่มีคือไม่มีการแตะเบรกใดๆแต่พี่ว่าไม่ใช่เพราะเขากลัวประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแต่เพราะคือความ
<chuckles> ค่ะ เออ
อารมณ์ด้วย
รู้สึก
อ่
อืม
เออเพราะว่าจะเห็นได้ว่าอย่างนายกอนุทินเนี่ยคือคือพูดยิ่งกว่าเป็นทหารอีกอ่ะคือเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของความเป็นทหารของคือที่พ่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นว่าทหารเขมรน่ะยั่วยุแบบดูถูกปรามาสแบบคือทำใส่ทหารไทยมาตลอดใช่แล้วทหารไทยเราก็อดทนมาตลอดไง
า เหรอคะ อ่า อืม สารพัดอ่ะอืม อดทนอดกลั้น
เออพอมาถึงตอนนี้มันเหมือนเป็นจังหวะแล้วที่เราจะได้เอาคืนไง
อืม
เออ
เหมือนมันก็มันรอจังหวะนี้แหละแล้วมันเข้าบอลเข้าทางตีนนะขออภัยนะเออ
ใช่ ใช่จะจะเห็นจะเห็นได้ว่ามติสภาความมั่นคงถึงบอกว่าใช่ถ้าถ้าเราเอาตาม
เออ
wording ที่นายกแถลงผ่านโทรโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแบบยืนแผงเนี่ย
อ่าค่ะ
ก็คือให้ปฏิบัติการทางทหารได้ อื่นๆได้หมดโดยจำคำไม่ได้ครับมันมีมีคำว่าคือ
อืม
ปฏิบัติการทางการทหารอย่างเต็มที่อ่ะ
ครับ
เออแล้วก็ที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้ทั้งหมด
อ่า แล้วก็เหมือนจะทิ้งท้ายว่าตามความจำเป็นเรื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละเออเออ
เออเออนั่นแหละมันมีมันมี
อืม
หนูจำคำนี้ได้เออ
wording มันมี wording แต่แต่
<chuckles>
ครับ
ที่ที่จำจำไม่ค่อยได้แต่ความหมายเนี่ยจำได้ในทำนองว่ามันไม่ใช่แค่ปฏิบัติการตอบโต้เท่าที่เราเห็นแต่อะไรที่เกี่ยวข้องและจำเป็นให้ทำได้หมด
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อื
อืมอืม
เออ เนี่ยแหละ
ม
ครับ
มันมีคำ
อืม
ก็แปลว่าวันนี้ในบรรยากาศการประชุมสมชเนี่ยก็เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เจอไหม ใช่
สนับสนุน
แล้วคือไม่มีแตะเบรกใดๆทั้งสิ้นทุกคนบอกลุยเอาให้จบ
อืม
ครับ
คือคำว่าเอาให้จบ
ครับ
ก็คือเอาให้จบคือทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าต้องเอาให้จบครั้งนี้เ
อืม
ครับ
พราะว่าคราวที่แล้วเราไปโดนแตะเบรกซะก่อน
อืม
หลายๆคนผมเชื่อว่าหลายคนคิดแล้วผมก็คิดอยู่ตอนนี้
อ่า
ปะทะรอบที่แล้วปลายกรกฎารอบแรกกับปะทะรอบนี้มีอะไรที่ต่างกันนะพี่เล็ก
ค่ะ คือพี่ว่าคราวนี้เราเตรียมพร้อมมากกว่าคือเขาเรียกว่ามีความพร้อมมากกว่าคราวที่แล้วอันที่สองคือเรื่องของถนนหนทาง
อ่
อืม
เส้นทางการส่งกำลังบำรุงเส้นยุทธวิธีบังเกอร์
า ค่ะ
อืม
ต่างๆเนี่ยเรา
พวกนี้มันพร้อมฮะอืม
พร้อมคือแม้จะไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยอ่ะมันก็มีแบบที่จะเป็น shelter ให้กับทหารจากเดิมที่แบบในเป็นป่าเขาไม่มีอะไรคูลงคูเลตบางอันก็ไม่ได้ขุดด้วยซ้ำ
โอ้ไม่มีอะไรเลยอ่า อ่าค่ะ
กับอันที่สามคือเรื่องของยุทโธปกรณ์
ครับ
เรามีมากขึ้น
อืม
แล้วก็มีการเสริมเพิ่มเติมจากตอน
ครับ
คราวที่แล้วก็อย่างที่บอกไงว่าเดิมเนี่ยที่เราสั่งซื้อไปหลังกรกฎาเนี่ยบางอย่างมันก็ทยอยมาในห้วงเดือนพฤศจิกายนธันวา
ครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อ่า
คือมันเคยมีคนประเมินเอาไว้นะฮะว่า
อืม
ตอนช่วงหยุดพักปะทะนะ
ค่ะ
อืม
หลายๆคนเชื่อว่าถ้าปะทะรอบสองมันจะยาว
อืม
เพราะยาวจนกว่ามันจะมันจะต้องสุดทาง
ใช่
จนทางใดทางหนึ่งพี่เล็กประเมินว่ามันสุดทางไหม
เออ
พี่ว่าคือเอาถ้าปีห้าสี่อ่ะสองวีคนะแต่แต่มันไม่ได้ยิงกันแบบตลอดทุกวันแบบไม่ได้ยิงเหมือนตอนห้าวันห้าวันนี้แบบ
ใช่ไม่หยุดเลย
ยิงกันแบบโอ้โหไม่หยุด
อืมค่ะ
ใช่
แต่แต่มันจะยิงกันเป็นระยะระยะแต่ก็หนักหน่วงอยู่พอสมควรแล้วครั้งนี้เราจะเห็นได้ว่าไม่มีใครมาห้ามให้เราคือคือไม่มีเจรจาเพราะว่านายกประกาศแล้วว่าไม่คุยไม่ไม่ว่าจะโดนัลด์ทรัมป์ไม่ว่าจะอันวาไม่ว่าจะเขมรจะไม่คุยเลย
จะคุยไปคุยกับเขมร
อืม
ใช่ถ้าอยากจะคุยให้อันวาไปคุยกับเขมร
นู่น
อืม
เออคือเพราะฉะนั้นเนี่ยคือกะจะเต็มที่เพราะว่าอะไรป่ะผบ.เหล่าทัพท่านหนึ่งบอกว่าคราวที่แล้วอ่ะทหารไทยยังไม่ได้โชว์ศักยภาพยังไม่ได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เพราะว่าห้าวันสี่คืนห้าวันอ่ะมันยังไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ระฆังหมดยกก่อน
ค่ะ อาแล้วก็เออหยุดเลยอืม
เออเพราะฉะนั้นครั้งนี้พี่ว่าแรงและยาวและนาน
ครับ
โอ้โฮ เหรอ?
อ่าแต่แน่นอนว่าก่อนที่เราจะเปิดอ่ะเราก็ต้องเช็คคลังเราเรียบร้อยแล้วว่าเราพร้อมที่จะยาว
ครับ
แต่เขมรก็พี่อย่างที่บอกว่าเราก็ไปดูแคลนเขมรเขาไม่ได้นะเ
อืม
ค่ะ
พราะเขาก็เตรียมพร้อมมาในห้วงหลายเดือนเช่นกัน
ครับ
เราจะเห็นว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยที่บอกว่าเงียบแต่ไม่เงียบอ่ะก็คือเขาก็เตรียมการตลอดอ่า
เตรียมการ ครับ
อืม ๆ
แล้วแล้วที่สำคัญคืออะไรป่ะนอกจากคุณนายคุณอนุทินเนี่ยไม่แตะเบรกแล้วเนี่ยพูดเลยบอกว่าตรงไหนแผ่นดินไทยผมขอให้เอากลับมาให้หมด
อืม
อื
เนี่ย
ม
ปราสาทอันไหนที่เป็นของเราเอา
น่ะ
อืม
กลับให้หมด
ครับเนี่ยเลย
ค่ะ
เออ
อยากถามพี่เล็กเลยเนี่ย
โอ้อยากรู้เลย <chuckles>
ปฏิบัติการผ่านมาตั้งแต่ตีสักตีห้านะ
เออ
ค่ะ
อืม
สิบหกชั่วโมง
อา
อืม
ตอนเนี้ยเรายึดอะไรได้บ้าง
อืม
เออเนี่ยกี้เรานั่งคิดกันเลยว่าอ่ะคือพี่ว่าที่ยึด
ยึดหรือควบคุมหรือ
อ่ะยึดอ่ะ
ยังไง?
เอาเอาเอาผมผมเอาพื้นที่ที่ที่อาจจะค่อนข้างชัดเจนหน่อยภาคภาคหนึ่ง
อ่ะ อ่ะทัพหนึ่ง ทัพภาคหนึ่งกองกำลังบูรพาอ่ะที่เขาแถลงเมื่อช่วงเย็นก็คือยึดบ้านไพรจันเนี่ย
อา ค่ะ
ก็คือไปจันจริงๆอย่าไปคิดว่ามันเป็นเขมรนะก็คือเป็นบ้านหนองย่าแก้วตรงที่เขายึดเราไป
ใช่
ไปครอบครองยาวนานและเรายังเก็บกู้ทุ่นระเบิดกลับไปยังยังไม่หมด
อืม
ครับ
ยังไม่ถึงตรงนั้นน่ะ
ครับ
อืม
เราเอาคืนตรงนั้น
อันนี้คือขีดเส้นหนึ่งต่อห้าหมื่นถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
เข้าไปถึงเส้นสีน้ำเงิน
ใช่ซึ่งตรงนี้ทหารเราก็บาดเจ็บนะไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆนะก็มีบาดเจ็บเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
ตอนนี้ก็ยืนยันว่าเราไปยึดตรงนั้นแล้ว
ใช่แล้วก็วางลวดหนามซึ่งก็มี
โอเค
อืม
คนด่าว่าวางลวดหนามเพื่อก็คือวางเพื่อแสดงแต่ทหารเรายังเฝ้าอยู่ไม่ใช่
อืมอืม
อาๆแสดงเขตแดนอะไรตรงนี้เอาไว้ก่อนเออๆ
ว่าวางลวดหนามแล้วหาย เออเออนั่นแหละอันนี้คือคืออันนี้คือยึดได้ที่ที่เราเห็น
ๆ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออส่วนอันอื่น
เอ๊ะตรงตรงหนองจานอะไรส่วนอื่นด้วยไหมฮะ
ก็ใช่หนองจานหนองจานก็คือติดกัน
หนองจานหนองยาแก้วโซนนั้นหมดเลยโอเค
อืม
ติดกันตลอดแนวแต่ตอนนี้สิ่งที่ทุกคนรอและคาดหวังอันในส่วนของทัพภาคหนึ่งก่อนนะเขาคาดหวังว่าปอยเปตอะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ทำไม ไม่เอาไม่จัดการ
เออเออ ไอไอที่ไปบอมคาสิโนเนี่ยตรงไหนอะ
อ๋อ เออ
ช่องอานม้าเป็นคาสิโน
อ๋อไม่ใช่ปอยเป็ด
มัน มัน มันตึกร้างเหรอพี่?
เป็นเป็นตึกเป็นคาสิโนร้าง
บางบางคนยังเข้าใจว่าปอยเป็ด
ไม่ไม่เป็นคาสิโนร้าง
เออ
อ่า
ซึ่งเขาใช้เป็นฐานทหารแล้วก็ใช้เป็นที่บังคับโดรนเป็นที่เก็บโดรนอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม อยู่ตรงนั้นในตึกนั้น
สุรินทร์นะแถวแถวสุรินทร์
ใช่ใช่ที่ใช่นั่นแหละเออไม่ใช่อานม้าอานอานม้าอยู่ที่อุอ่าอุบล
อืม อ๋ออุบล
อุบลอุบลเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังไม่ได้ถล่มคาสิโนตรงตรงปอยเปตซึ่งถ้าถ้าแม่ทัพไก่นะคือพลโทวรยศเหลืองสุวรรณแม่ทัพภาคหนึ่งเนี่ยมีบทเรียนจากสมัยแม่ทัพใหญ่พลเอกอมฤตบุญสุยาใช่ไหมถ้าไม่แตะตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะโดนอีกคือ
ขออภัย ครับ โดนข้อหา
ใช่แม้ว่าจะไปยึดบ้านหนองจานหนองเปยจันยาแก้วอะไรก็ตามแต่ตรงนั้นน่ะมันควรจะต้องมีมาตรการใดออกมาบางอย่าง
ครับ
เพราะว่ามันคือรังสแกมเมอร์รัง
อ๋อ
call center
อืม หรือหรือ
แม้ว่ามันจะมีประชาชนพลเรือนแต่เรามีวิธีสิที่ต้องทำได้
ครับผมว่าพยายามมองอีกมุมนะเพื่อ
อา
อืม
ค่ะ
ให้ความเป็นธรรม
อืมอืมอืม
ก็ด้วยความที่กัมพูชาเขาไม่ได้ใช้ตรงนั้นปฏิบัติการทางทหารหรือเปล่า
อืม
เราอยู่ๆจะไปทำอะไรมันก็
แหมคือก็อ้าว
เออก็จริงนะมองมุมพี่เอกมันก็ได้อยู่นะเออ
อ๋ออ๋อ
แล้วเราจะไปทำได้ยังไง
ก็ได้อยู่ แต่ที่ผ่านมาจำได้ไหมกองทัพเนี่ยเขามีปูพื้นมาเช่นคาสิโนเนี่ยเขาก็ให้ข่าวมาว่าเป็นที่บัญชาการโดรนเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าไอ้ตรงปอยเปตคุณก็ใช้เป็นที่บัญชาการทหารไปนั่งไปไปนั่งพักผ่อนไป
อืม อืมอืม อ่าอ่าครับ
เป็นเป็นห้องเขาเรียกว่าเป็นอะไร safe safety house safe house อะไรเงี้ย
แปลแปลว่ามองมุมผมนี่คือมองมุมหล่อมองมุมพระเอกที่แบบ
ใช่ใช่
โอ้โหสุภาพบุรุษ
คืออย่างน้อยมันควรจะต้องมีปฏิบัติการใดอ่ะแล้วเราก็รู้ว่ามันเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญแม้ว่าช่วงหลังอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
บ่อนจะปิดหรือว่าจะมีการปราบปรามแต่ว่าเงินของสีเทาในเขมรมันยังเยอะอยู่
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยควรที่ต้องมีเช่นเดียวกันทหารเรือโอเคเขาก็เอาถนนไปจ่อไอ้ตรงบ้านสามหลังชำลากหนองลีเรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้โหตัดถนนเป็นกิโลเข้าไปเลย
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาแต่เขาจะเป็นท้ายที่สุดที่ที่จะปฏิบัติการตอนนี้เราก็เห็นว่าเขาอพยพและที่ตราดแต่ว่าก็คือว่าจุดอีกจุดหนึ่งที่ควรจะต้องเอาคืนเนี่ยก็ที่ควรจะต้องทำลายก็คือเขื่อนเขื่อนตรงเกาะกงอ่ะที่
อืม
อืม
เขมรสร้างแล้วไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมรื้อ
อืม อืม
แล้วทำให้ดินดินอ่ะไปงอกฝั่งเขาส่งฝั่งเราเว้าเอาเว้าเอา
ค่ะ
อืมอืม
อ๋อ
เออเนี่ยน่าจะอาศัยโอกาสเนี้ยเอาบังกะโลตอร์ปิโดไปบึ้มสักลูกหนึ่งเพราะเขาบอกว่าเพราะตอนที่เราเจรจาเขาบอกว่าเขาไม่มีงบในการรื้อ
อ่า ครับ
พอเราจะรื้อให้ก็ไม่ยอมก็คราวนี้แหละ
ครับ อืม
ฝากทหารเรือไปแล้วแต่ไม่รู้จะทำป่ะ
อ่านี่คือภาคหนึ่งนะ